ใบเฟิร์นพูดถึงผู้ใหญ่ในครอบครัวทั้งสองฝ่ายหลังลดสถานะนายณภัทรไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่นายใบเฟิร์นเลิกกันแล้ว จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ นายณภัทรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าความรักที่ก้าวข้าม friend zone กับใบเฟิร์นได้จบลงแล้ว แต่เป็นเพียงการถอยหลังมาอยู่ในสถานะเพื่อนเหมือนเดิม ยังมีความรักและความเข้าใจให้แก่กันเหมือนเดิมล่าสุดใบเฟิร์นได้ออกมาเปิดใจถึงกรณีดังกล่าวแล้ว หลังจากที่ได้แอบชิ่งหนีสื่อไปในวันนั้น ซึ่งนางเอกสาวคนดังได้พูดในทันทีว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ยอมรับว่าเสียใจมาก แต่เข้าใจมันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้ว เป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่เราเห็นตรงกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย เป็นเรื่องที่เราสองคนคุยกัน วันนั้นนายร้องไห้ก็ให้กำลังใจกัน มันอาจจะเจ็บปวด แต่มันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว และสำหรับนายก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี ยังมีการคุยถามไถ่ปกติ เรื่องลุ้นคืนดีในอนาคตก็ยังไม่รู้ ซึ่งช่วงหนึ่งใบเฟิร์นได้บอกว่าหลังจากที่ตัวเธอและนายณภัทรได้คุยกัน และได้ตัดสินใจที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน เธอก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของฝ่ายชาย และครอบครัวของตนเองซึ่งทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจและเคารพการตัดสินใจ ใบเฟิร์นยังอธิบายต่อไปอีกว่าแม้ครอบครัวของเธอจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าว เพราะคุณพ่อคุณแม่ใบเฟิร์นไม่ใช่คนในวงการ แต่สุดท้ายท่านก็เข้าใจทุกอย่างและยัง support เราเหมือนเดิม ซึ่งทั้งสองครอบครัวเข้าใจดี ตอนนี้ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะ เฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ดี และวันที่แย่เป็นธรรมดา ซึ่งจริงๆ เรื่องข่าวไม่ใช่ปัญหาของเฟิร์น สุดท้ายแล้วเรากลับมาที่ความเข้าใจกัน ความรักและความหวังดีให้แก่กัน